ครับสวัสดีครับวันนี้ก็ พบกันเลยครับ กบหากินชามตาย Channel ครับวันนี้มา ชิวๆครับ กระถินครับ กินกระถินทางโรงงานนะครับนี่ครับเก็บเอานี้ครับ ครับ กินกับส้มตำครับอันนี้เรามายกย่อกันนะครับ เอาเป็นคลิปแบบ บรรยากาศสั้นๆครับเป็นผลงานครับ ทีมงานครับสมคิดครับ ออกเรือกามนะครับ ตะเพียนใส่งามนะครับเนี่ยตะเพียนใส่งาม ตอนนี้มันก็ใส่สวยอยู่นะครับ นี่ครับ ตัวปลาครับ เอาเป็นคลิปสั้นๆครับคนเก็บปลาครับคนคนยกเลย มาก็เก็บพักตำลึงอยู่ครับผม หากินง่ายครับ ฮัก โพดโพครับ หมานให้เก่าครับวันนี้ยกโชว์เลยยกโชว์เลยจะเปิด โชว์เลยจะเปิด พอได้ลงพอได้ให้ พี่น้องพี่น้องมึงนะ ก็คือ มันมาเนอะเอาขวดไปขวดโคก เอ้ยย่อห่องแอะแอะแอะมันเป็นหนู พูดนะพูดนะ โอ้
ตัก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  ของยาวเด้อ อันได้แล้วยาว
อ่า
มันมีลูก